มาค่ะ อีกลูกหนึ่ง ก็จะเป็นชมพู สีชมพูอยู่ด้านสีสว่างอยู่ด้านล่าง ผสมเหลืองขอเป็นเหลือง ด้านล่าง แล้วก็ชมพู ชมพูอยู่ด้านขวานะคะ เราจะเว้นขาวสุดไว้ช่วงหนึ่งด้วย แล้วก็จะเป็นแดงแดงแดงเข้มอะค่ะ แดงเข้มแดงเข้มสุดๆ ฝั่งนี้อยากได้เป็นชมพูตามแบบ เช็ดน้ำออกไปเช็ด สีออกไปสีมันเยอะแล้วก็เช็ดออกไปดู ผู้กันจุ่มน้ำแล้วก็ซับค่อยๆซับให้สีมันจางออกไปค่ะ เอาน้ำเปล่ามาลูบๆลูบๆตรงสีที่เราลงไว้ แตะแตะแตะให้มันคุมโทนแล้วก็เอาสีแดงเข้มๆช่วงด้านบน เว้นไฮไลท์ไว้ขาวสุด ล้างพู่กันแล้วก็เอาสีชมพูเอาน้ำเปล่าผสมแดงก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆซับออกไปซับออกไป ซับออกไปแล้วก็มาเก็บงานเอาสีโอ สีแดงเข้มสุด ด้านล่าง ด้านขวา สีแดง เข้มสุด แดงปนเทาก็ได้ค่ะแดงปนม่วง อยู่ด้านหลังตรงก้านนี้ ก้าน สังเกตว่าก้านเนี่ยค่ะ ใต้หลังก้านนี้เลย จะเป็นสีที่เข้มและขอบด้านหลังที่เราลากดินสอไว้เป็นเข้ม ล้อมๆก้านจะเป็นสีเข้ม และด้านนี้ก็จะเป็นเข้มนิดนึง ล้างพู่กันให้สะอาดแล้วก็แดงเข้ม ฝั่งนี้จะเป็นแดงชมพูแสงมาทางนี้ อ่อนกลางแล้วก็เข้ม ตามแบบนี้ได้เลยค่ะ ฝึกใหม่ๆเริ่มแบบง่ายๆก่อนอ่อนกลางเข้ม แล้วก็เว้นไฮไลท์ส่วนหนึ่ง ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นแดงเข้มแดงปนดำดำแดงม่วงแดงเทาได้ค่ะ ข้างในช่องนี้ ก็เหมือนกัน กดสีเข้มเพื่อให้ก้านตรงนี้ที่เราเว้นสีเขียวมันจะได้เด่นขึ้น เอาพู่กันตัดเส้นรอบดินสอที่เราวาดไว้ ตัดเส้นไว้ก่อน ตัดเส้นล้างพู่กันนิดนึง สีแดงเข้ม ด้านบนนี้ สีแดง ซับสีตรงนี้ออกไป ให้มันสว่างด้านบนนี้ ตามแบบ ประมาณนี้เลยแล้วก็เอาสีเขียวเขียวปกติ แต่ตามแบบเขาจะเป็นเขียวอ่อนมาก เราใช้สีเขียวอ่อนลงไปก่อน อย่าเพิ่งลงตรงก้านนะคะใกล้ใกล้ผลนะคะเพราะว่าสีมันยังไม่แห้ง สีเขียวหนึ่งรอบเขียวปกติเขียวอ่อน เขียวเข้มตรงไหนก็ได้ค่ะ ได้เขียวปนน้ำเงิน เขียวเข้ม ตรงก้านที่เราวาดไว้ แล้วก็เก็บตรงปลายเป็นสีน้ำตาลเหมือนกัน สีน้ำตาล สีน้ำจริงๆแล้วก็ ไม่ต้องเอาสีแบบพู่กันไปกวนไปกวนมากวนไปกวนมาเนี่ยค่ะเดี๋ยวกระดาษมันจะเป็นรอยมันจะช้ำ มันจะลงสียาก พอเรา ดูรวมๆแล้วสีมันค่อยแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็มาเติมได้อีกแบบนี้ เติมด้านหลัง เติมด้านหลังนี้ให้มันรู้ว่าเป็นลึก มันเป็นเงาของอันนี้ที่พิงอยู่ แอบเติมสีอย่างนี้ค่ะ พอมันใกล้แห้งแล้วเราสามารถเติมได้ ตกแต่งสีได้อีกรอบนึง สีเขียวได้ สุดท้ายเราจะเติมเงา เงาอยากได้สีเทาๆเบาๆเปล่าๆแตะๆ สีเทา แค่ระบายล่างด้านล่างพอค่ะ ถ้าเรายังไม่เข้าใจว่าเงาจะมาตรงไหนก็ลงระบายเรียบๆนี้ไปก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็เทาเข้มอีกรอบนึงเทาเข้มอยู่ใต้วัตถุแหละ ใต้ตัวที่เราวาด แตะๆไว้ โอเค พอเข้าใจนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ